ก็ลองเป็นหนูยางเจอรี่นะ ลอกก็เป็นคาร์ดคิงครับ พันกว่าบาทเดี๋ยวจะตีให้ดูว่ามันจะตีดีว่าคันนี้เป็นแจ็ควันนะครับหกสิบสอง สายเป็น พี หนึ่งดูลคิงครับ ช็อคหน้าเป็นยูซุริยี่สิบปอนด์ครับ แล้วก็ล็อกสแนป บี พี โอ เบอร์หนึ่ง เหมือนเดิมเลยนะลอกเดิมๆเลยนะครับไม่ได้ทำอะไรเลยเป็น spool ตื้นอยู่แล้วเนี่ยลองเลย โอ้โห เปิดหน่วงเยอะไปหน่อย ทำไมทำไม น่าจะตีได้อยู่ ช่างมัน นั่นแหละดีแล้ว มันคือต้นไม้ไปแล้วดีแล้ว ดีเอาดีกว่า น่าจะมีคนมาตีเยอะ เพราะว่ามันเป็นทางผ่านรถ ก็ไม่ดีเดี๋ยวต้องเดินเข้าไป มันเขาก็ตีไล่ก่อนนี่ทีละแนว โอเค นี่ไง นี่ไงครับโอ้โหมาแล้วครับตัวหนึ่ง ได้แล้วครับ นี่ครับ โอ้ยโอ้ย ใจเย็นใจเย็นหนูใจเย็นนั่น ผลงานครับหนูยางเจอรี่ครับ แต้มแรกมาแล้ว ตีมาไม่กี่ไม้ปลาตัวเล็กครับตอนแรกใช้เหยื่อที่มัน action แรงไง นี้เราก็เปลี่ยนเหยื่อบ้างให้มัน action เบาๆหน่อย โอเคครับ มาแล้วครับเดี๋ยวค่อยเก็บภาพ นี่ไง นี่ครับโอ้โหโดนอีกแล้ว <laughs> ตัวจิ๋วครับ เป็นนี่ครับ อืม แบบน้ำเลย หนูยางเจอรี่ครับ เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยใจกลางเมืองแล้วเนี่ยดูตึกเลย หมายใจกลางเมืองเลยนะ โอเคปล่อยก่อนครับ โอ้โหโดนเลยครับ นี่มีไซส์ด้วยครับ โอ้โห ตัวนี้ไซส์ดีนะครับ ตัวนี้ขอเก็บภาพหน่อยนะ ครับ เป็นหนูยางเจอรี่นะครับ รอกก็เป็น รอกแคสกิ้งนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ฟังทีนึงว่าเป็นไง เป็นคอ หมายก็เป็นหมายนะครับ นี่ใจกลางเมืองกรุงเทพเลยนะครับเนี่ยดูตึกเลยครับ โอเคครับ หมายเดียวครับ สามตัวแล้ว อืม โดนเลยครับ ติดขยะมาเลยลูกนี้ โอเค ตัวที่สี่แล้วครับ แม่ หมายนี้ ปลาเยอะจริงๆ กับผลงานครับนี่ครับ หนูยางเจอรี่ครับ นี่ช่อนครับ ช่อนกลางกรุงครับ ใจกลางสุขุมวิท ใกล้ บี ที เอส นี่ครับ กลางกรุงก็ยังมีคลองมีหมายสวยๆเราตกอยู่ครับ โอเคครับเดี๋ยวถ่ายรูปกันครับ อ้าวคันหักเลย ป้าโถ โธ่ ตายชีวิต อ้า อืม กัดแล้วครับ กัดแล้วนะ อยู่ อยู่ไหมอยู่อยู่นี่ครับคันหักนี่แหละ เอานะ เอ้ย อะไรวะ เฮ้ยขาด เฮ้ยนี่มันวันอะไรของกูวะเนี่ย โอ้ชีวิต คันก็หักสายก็ขาด พี่ออกมาเทสลอกก็ได้โอ้โหตายแล้ว อืม กัดแล้วครับ กัดละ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  ไปแล้วเดี๋ยวต้อง โอ้อยู่วะ โอ้ยหลุดขาดอะไรวะขาดอีกแล้ว โอ้โหไปเดี๋ยวฟองแตกเลย เฮ้ย นู่นครับ เชี่ยอะไรวะ โอ้โหกูวันนี้ แต่หมายนี้ต้องมาแก้แล้วไม่ได้แล้ว